สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาอเนกประสงค์ ไว้ใช้กันภายในบ้านนะครับ น้ำยาอเนกประสงค์ตัวนี้สารพัดประโยชน์ครับ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเราไปดูกัน อันนี้คือ N70 ครับ เป็นสารที่ได้จากไขมันพืชและสัตว์ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับ อันนี้ปลอดภัยแน่นอน ต่อมานะครับ น้ำด่างขี้เถ้าครับ 5 ลิตร ครับ อันนี้จะช่วย ทำให้เกิด ความลื่นนะครับ ต่อมานะครับ น้ำหมักมะนาวนะครับ น้ำหมักมะนาวเนี่ยเราก็จะผ่านการหมัก ด้วยน้ำตาลนะครับ ก็เป็นเวลา ไม่ต่ำกว่า 2 เดือนแล้วครับที่ผมหมักเอาไว้ ครับ อันนี้คือ เกลือทะเลนะครับ 1 กิโล นะครับ 2 ถ้วยนี้คือ 1 กิโลนะครับ ถ้วยละครึ่งกิโล ตัวนี้จะทำให้เกิดความข้นเหนียวนะครับ ต้องการเหนียวมากข้นมากก็ ใส่เกลือป่นมากนะครับ ก็จะเพิ่มความข้นเหนียว ต่อมานะครับ หลังจากที่เรา ได้ วัสดุ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ 4 ชนิดนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการนำ N70 นะครับ ใส่ลงในถัง แล้วก็ตีกวนนะครับ ให้แตกนะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆ ใส่ ตัว น้ำด่างลงไป แล้วก็น้ำหมักมะนาวลงไปนะครับ ทยอยทยอยใส่ แล้วก็ค่อยๆคนนะครับ คนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพื่อให้สัดส่วนต่างๆนี้เข้ากันได้ดี นะครับ เราจะใส่3ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ ส่วนเกลือเนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่ามันจะหนืดและเหนียวมาก นะครับ เราเอาไว้ค่อยใส่ทีหลัง ช่วงแรกนี้นะครับ เราก็ ค่อยๆคนนะครับไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะเกิดฟองแบบนี้นะครับ ซึ่งฟองแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการกวนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราใส่ น้ำด่างลงไป แล้วก็น้ำหมักลงไป จน ครบหมดแล้วเนี่ย เราก็ ค่อยๆคนนะครับ คนให้จนกว่า ตัวฟองเขาเนี่ย จะเป็น ดูแล้วละเอียดเลยนะครับ คือจะไม่เป็นเม็ดฟองให้เราเห็น มันจะเป็นเนื้อที่ นวล ขาวขุ่นๆแบบนี้แหละครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวฟองเหล่านี้มันก็จะหมดไป หลังจาก ที่เรา ตีกวนจนได้ฟองที่ ละเอียด แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จึงเติมเกลือป่นลงไปนะครับ ค่อยๆเติมลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนเกลือเนี่ย ละลายทั้งหมด นะครับ จนเรามั่นใจแล้วนะครับว่าละลายทั้งหมดเนี่ยเราก็ จึงหยุด นะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ย เราต้องกวนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวน้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยใช้ได้ทั้งล้างจาน ซักผ้าก็ได้นะครับ ทำความสะอาดคราบไขมันต่างๆเนี่ย ได้เป็นอย่างดี นะครับ ตัวนี้เนี่ย ไม่มีสารเคมีนะครับ ซึ่งสามารถ เอาไปประยุกต์ใช้ได้มากมายหลากหลายภายในครัวเรือนเลยนะครับ หรือไม่จะใช้ล้างห้องน้ำก็ได้นะครับ อาจจะเพิ่ม พวกน้ำหมักต่างๆลงไปอย่างเช่น เพิ่มน้ำส้มควันไม้ก็จะทำความสะอาดห้องน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทำให้มีกลิ่นหอมควันไม้จางๆเล็กน้อยนะครับ น้ำหมักอเนกประสงค์อันนี้เราจะเพิ่มสีก็ได้นะครับถ้าอยากได้สี เขียวสีแดงสีชมพูนะครับสีผสมอาหารเราก็ใส่ได้ เสร็จแล้วเราก็พักไว้1คืนนะครับ เราก็จะได้ สีธรรมชาติของ น้ำยาอเนกประสงค์นะครับจากน้ำหมัก มะนาวนะครับ สีสันก็จะออกมาใสแบบนี้แล้วเราก็บรรจุขวด นะครับเก็บไว้ใช้ ภายในครัวเรือน นะครับเราก็จะได้น้ำหมัก น้ำยาอเนกประสงค์ไว้ใช้กันนะครับ ปลอดจากสารเคมีปลอดสารพิษ มีความมั่นใจในความสะอาดในการล้างถ้วยชาม ล้างพื้นต่างๆครับ สามารถเติมลงไปใน กระบวนการซักผ้าขั้นสุดท้ายได้ด้วยนะครับทำความสะอาดคราบไขมันจากเสื้อผ้าได้ครับ